สวัสดีค่ะเพื่อนชาวลัคนาและราศีธนูคลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนๆดูได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ ถ้าท่านใดอยู่ตามราศีธนูคือคนที่เกิด สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่การงานก่อน เรื่องราวนี้เป็นพลังงานภาพรวมเป็นการอ่านภาพรวม อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ คนว่างงานก่อนละกันสำหรับชาวลัคนาราศีธนูได้ไพ่ดีมากเลยไพ่ The Wheel of Fortune แปลว่าทิศทางชีวิตของเรากำลังจะหมุนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มาดูใบต่อไปมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างประเทศสูงมากๆ บางท่านจะได้ออกนอกถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอน ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทางไกลที่อื่นนะคะ คนที่อยากจะไปสมัครงานมีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้งานทำ อยากไปสมัครงานที่ไหน อยากจะไปสอบงานอะไรลองดูนะคะ ไพ่ดีมากๆ มีโอกาสได้เฮได้เลี้ยงฉลอง ความสำเร็จมันอาจจะเหนื่อยสักหน่อยนึง แล้วก็ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวสูงด้วย แต่ว่ามีเกณฑ์ได้สูงมากเหมือนกันค่ะ บางท่านอาจจะได้งานทำที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนะคะ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเดินทางไปต่างประเทศเสมอไป ในประเทศไทยนี่แหละ แต่ว่างานมันเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ หรือได้ติดต่อได้เจ้านาย หรือได้ไปสมัครงานอะไรที่เป็นของเอ่อต่างชาติ บริษัทต่างชาติ เครือต่างชาติ บางท่านที่จะไปสอบงานข้าราชการที่สายลุยๆหน่อย ตำรวจทหารอย่างเงี้ย มีโอกาสได้สูงเหมือนกันนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูนะ ทีนี้มาดูคนที่ทำอาชีพอิสระบ้างนะคะ คนที่ประกอบอาชีพอิสระจะเป็นยังไงบ้างคะ ช่วงพฤศจิกายนนี้ ไพ่ใบนี้คือไพ่ของการบริหารจัดการ มันจะมีทั้งเรื่องที่ดีๆ แล้วก็มีเรื่องที่สร้างความปวดหัว สร้างความเหนื่อยให้กับเรา แต่ว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมา มันหมายความว่าเราเป็นคนเก่งและในจังหวะนั้นๆ เราสามารถที่จะพลิกแพลงสถานการณ์ แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดี ด้วยมันสมองของเรา สายอาชีพอิสระยังไปได้อยู่นะคะ กำไรกำลังจะเริ่มมา มีทุนมีรอนเข้ามาให้คุณได้หมุนเวียน ใครที่จะไปลงทุนทำอะไร ไม่ว่าจะลงทุนเดี่ยว หรือว่ามีเพื่อนหุ้นส่วนเข้ามา ขอให้ละเอียดรอบคอบให้มากๆ ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเรารอบคอบให้มากๆ คิดให้รอบรอบด้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูเรื่องสัญญาให้ดีๆ โดยเฉพาะเอกสารอะไรที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นการเซฟตัวเองไปในตัว เพื่อความปลอดภัยของเราเองด้วยเนาะ ใครที่จะไปรับจ้างหรือจะไปเป็นคนจ้างงานก็ตามแต่ตัวกฎหมาย ตัวสัญญาจ้างอะไรให้เป็นไปอย่างยุติธรรมนะคะ คนที่จะถูกจ้างก็ต้องดูข้อจ้างสัญญาจ้างให้ดีๆ เพราะว่ามันจะส่งผลต่อรายรับของคุณในอนาคต คือถ้าสัญญาจ้างมันโอเค มันถูกต้องมันไม่มีการเอารัดเอาเปรียบจนเกินไป คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์ก้อนโตเข้ามาเลย สภาพงานโดยทั่วๆไปสายอิสระ Strength กับ Justice เนี่ยมันหมายถึงว่าเรายังมีความเครียดอยู่ ยังมีภาวะความเครียดอยู่ มีสี่ถ้วยเอ้ยมีสี่เหรียญด้วยนะคะ มันตึงๆอ่ะ มันเครียดๆแต่ว่ามันเป็นความเครียดที่ไม่ใช่ว่าหมดหนทางหรือว่าไม่เจอทางออก มันเป็นความเครียดที่คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ แก้ได้ทุกอย่างเลย แต่ว่ามันจะเหนื่อยสักนิดนึง แล้วผลกำไรและผลตอบแทนมันก็คุ้มค่ากับการเหนื่อยของคุณด้วย เกษตรกรรอเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อที่จะไปแปลงเป็นเงินเป็นกำไรอีกทีนึงนะคะ ส่วนคนรับจ้างทั่วๆไปเดี๋ยวก็จะมีงานจ้างอะไรเข้ามา จะเริ่มลงทุนทำธุรกิจได้ไหมทำได้ค่ะ แต่ต้องใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำเล็กๆก่อน อย่าเพิ่งไปทุ่มมาก มันจะมีภาระรับผิดชอบเยอะ แล้วคุณจะเหนื่อยเกินไป คุณจะกดดันเกินไป เอาเบาๆ เอาสบายๆไปก่อนนะคะอ่ะทีนี้มาดูคนที่ทำอาชีพข้าราชการ แล้วก็แปดเหรียญ โอ้โห ข้าราชการพัฒนางานได้เรื่อยๆ ไต่เต้าพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะสามารถยืนระยะได้ สามารถอยู่กับงานนี้ได้ต่อไปในระยะยาว มีการพัฒนางานได้อย่างต่อเนื่อง งานคุณอาจจะเยอะในช่วงพฤศจิกายนนี้นะคะ งานเข้ามาหลายงาน งานเข้ามาพร้อมๆกัน งานเครียดงานเยอะ ทำหลายอย่างพร้อมๆกันอ่ะ อันนี้ต้องสะสาง แล้วก็ต้องพยายามทำให้ทันเวลา ภาพรวมยังไปได้ดี บางคนอาจจะรู้สึกอึดอัดบ้าง เหมือนเป็นคลื่นใต้น้ำเบาๆ รู้สึกเครียดหรือกดดันตัวเองบ้าง แต่ว่าผู้อ่านมองว่ามันไม่ใช่ประเด็นที่คุณจะต้องออก หรือว่าจะต้องไปทำงานอย่างอื่นหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นความเครียดแค่บางวัน มันจะมีขึ้นมีลง บางวันมันก็ดี บางวันมันก็ดูราบรื่น แต่บางวันมันก็ดูเครียด ดูงานเยอะ ดูทำอะไรไม่ทัน ดูอีลุงตุงนางมือไม้เป็นปลาหมึกไปหมดเลย แต่ว่าภาพรวมภาพกว้างทั่วๆไปในระยะยาวอ่ะ มันเป็นไปได้ด้วยดี เงินของคุณก็จะค่อยๆทบ ค่อยๆเพิ่มพูน ค่อยๆสะสม งานของคุณก็จะค่อยๆพัฒนา มันจะเป็นไปอย่างช้าๆ มันไม่ได้ก้าวกระโดดอะไรแบบเห็นชัดเจน แต่ว่ามันค่อยๆพัฒนาไปในตัวของมันแบบช้าๆ แล้วก็มั่นคงได้ในระยะยาวด้วย ใครที่เบื่อ ใครที่เซ็งอยากจะลาออกก็อดทนเอาไว้ก่อนนะคะ มันเป็นแค่บางช่วงเท่านั้นเอง มันไม่ใช่ทั้งหมด ทรงๆตัวไม่มีอะไรทรุดลงไปกว่านี้ มีแต่จะพัฒนามากขึ้น แล้วก็หรือไม่ก็คงที่ไปในระยะพฤศจิกาเนี้ย ใครที่รอเหมือนกับว่าส่งผลงานหรือว่ารอการเลื่อนขั้น หรือว่ารอการได้รับการแต่งตั้ง รอตำแหน่งใหม่ รออะไรเงี้ย อาจจะรอไปก่อนนะคะ ช่วงพฤศจิกายนนี้อาจจะยังไม่ได้นะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรเสียหายมากไปกว่านี้นะ ถือว่ายังโอเค การเงินนะคะ ได้ไพ่ The Emperor ว่าการเงินของธนูคุณจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ มันจิปาถะนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ช่วยเหลือเรื่องการเงินกับคนอื่นด้วยนะคะ ว้าว จักรพรรดิมากับราชาเหรียญ คือคุณเป็นคนล่ำซำมากเลยนะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ไม่มีใครที่จะล่ำซำมากไปกว่าชาวธนูอีกแล้ว เป็นคนที่มีเงินเก็บ เป็นคนที่มีเงินก้อน มีฐานะทางการเงินที่ค่อนข้างมั่นคงคนหนึ่งเลย ถึงแม้ว่าคุณจะมีค่าใช้จ่าย มีภาระอะไรเยอะมากมายแค่ไหนก็ตาม แต่คุณสามารถที่จะจัดการเรื่องการเงินของคุณ คุณหาทางออกหาทางแก้ได้ทันเวลาเสมอ มีทางไปอยู่ดีอ่ะ บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้หยิบจับเงินก้อนอะไรบางอย่างด้วย บางท่านขายที่ได้ ขายอสังหาได้ ขายหุ้นได้ หรือว่าบางท่านได้กำไรก้อนใหญ่จากธุรกิจนะคะ ไพ่ห้าถ้วยค่ะ ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่อะบางอย่างไม่อยากจ่ายก็จำเป็นต้องจ่ายนะคะ มันถึงคราวจำเป็นนะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากที่คุณ plan เอาไว้นะคะ บางทีบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เจอบิลค่าปรับอะไรบางอย่างนะ ใครยื่นกู้เอาไว้มีโอกาสได้แต่จะได้ไม่เต็มนะคะ จะมีการหักอะไรเยอะแยะไปหลายอย่างเลย จะได้เงินมาใช้หนี้ไหมผู้อ่านมองว่าได้ค่ะ แต่อาจจะยังใช้ไม่หมดในระยะนี้นะคะ โอเค เรื่องการเงินนะคะ ต่อไปมาดูการงาน เอ้ย มาดูความรัก มาดูที่รักคนโสดก่อนนะคะ ธนู โอ้ ได้ไพ่ The High Priestess เดี๋ยวนะ สองถ้วย ไพ่หมายเลขสองขึ้นมาสองใบเลย สองใหญ่กับสองเล็กนะคะ สอง major กับสอง minor มีอัศวินเหรียญมาอีกแล้ว แล้วก็ปิดท้ายที่สามถ้วย มีโอกาสที่คุณจะได้พบรักสูงมาก คนโสดธนู ถึงแม้ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้จริงจัง อยากจะคบเป็นเพื่อนไปก่อนหรืออะไรก็ตาม แต่ก็มีโอกาสที่จะได้เจอใครเข้ามาทำให้หัวใจมันสูบฉีด เอ่อ มันกระปรี้กระเป๋าขึ้นมาในช่วงนี้นะคะ คือจริงจังไหมน่ะ มันอีกเรื่องหนึ่งอะแต่ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอสูง สูงมากๆเลย หรือบางคนคุณกำลังแอบรักเพื่อนตัวเองอยู่ กำลังแอบรักเพื่อนร่วมงานก็ได้ แอบรักคนมีเจ้าของได้ รวมทั้งมีเพื่อนหรือมีคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว ก็แอบมองคุณอยู่เหมือนกัน เกณฑ์พบรักสูงมากค่ะ เจอคนที่ใช่เลย เจอคนที่ตรงสเปคอะสวยหล่อดูดี ผู้อ่านรู้สึกว่าธนูคนโสดเหมือนคุณจะกำลังมีใครที่คุณมองเอาไว้อยู่แล้วนะคะ แค่รอจังหวะที่จะเข้าหาเขาอย่างนั้นน่ะ อาจจะเป็นเพื่อนเป็นคนที่คุณรู้จักมาพักหนึ่งแล้วแหละ เป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ อีกมุมหนึ่งถ้าคุณยังไม่ได้เจอใคร คุณอยากจะมีความรักมาก ช่วงพฤศจิกายนนี้อยากมีแฟนมาก อารมณ์ขี้เหงามันมา อารมณ์แปรปรวนมันมา เมื่อก่อนโสดแล้วแบบไม่ค่อยแคร์ใครหรอกโสด ฉันก็โสดไป ฉันก็เฮฮาชิวๆไปเรื่อยๆ แต่ว่าช่วงพฤศจิกาจะรู้สึกเป็นคนขี้เหงา เป็นคนที่อยากจะได้ความอบอุ่น อยากจะได้ความรักจากคนอื่นอะไรอย่างนี้ อารมณ์อยากมีแฟน อารมณ์อยากมีใครสักคน มีจินตนาการเรื่องความรักเข้ามาละ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบด้วยนะคะ แต่จะจริงจังถึงขั้นแต่งงานหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะ แต่เปอร์เซ็นต์จะได้เจอสูงมาก โอเค เดี๋ยวดูคนมีคู่บ้างนะคะ คนมีคู่ได้สองเหรียญ ได้สามไม้ เก้าดาบ แล้วก็ The Moon ทำไมคนมีคู่ดูเครียด คุณเครียดเพราะเรื่องงานหรือเปล่าคะ เรื่องงานกับเรื่องเงินเนาะสำหรับคนมีคู่ไม่ว่าจะอยู่ด้วยกันแต่งแล้วหรือยังไม่แต่งหรือต่างคนเอ่ออยู่คนละที่นะคะ มีเรื่องความเครียดเข้ามา อาจจะเป็นเรื่องงานเนาะ งานมันเครียดก็เลยทำให้มันส่งผลกระทบต่อความรัก หรือเรื่องการเงินก็ได้ บางคู่ช่วยกันหมุนเงินหนักมาก เครียดเรื่องเงิน เงินไม่พอใช้ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยมากระทบกับชีวิตคู่กับชีวิตครอบครัวด้วย คิดมากเครียดกลุ้มใจนอนไม่หลับ หรือว่าบางท่านอาจจะไม่ค่อยไว้ใจแฟนตัวเองไหม คิดมากเรื่องแฟนของตัวเอง เราคิดมากเรื่องเขาหรือเขาคิดมากเรื่องเราไม่รู้นะ เรื่องราวเกิดสลับด้านกันได้ แต่ภาวะของคนมีคู่มันดูเครียดๆไพ่เก้าดาบกับไพ่เดอะมูนค่ะ กลุ้มใจอ่ะ ไม่รู้ว่าเครียดเรื่องอะไร บางคนอาจจะไม่มั่นใจแฟนตัวเอง หรือบางคนอาจจะเครียดเพราะว่าอยู่ไกลแฟนอยู่กันคนละที่ เขาเป็นยังไงบ้าง เขาทำอะไรบ้าง บางคู่เนี่ยเกิดความลังเลกับความสัมพันธ์นะคะ ว่ามันจะมั่นคงต่อไปได้แค่ไหน บางคู่คบกันมานานแล้วไม่ได้แต่งสักทีก็เครียดอีก บางคู่หาเงินแต่งงานยังไม่ได้ก็เครียดอีก บางคู่จะลงทุนทำอะไรร่วมกันเงินไม่พอเครียดอีก หรือบางคนคิดถึงแฟนมากอยู่ไกลกัน คนมีคู่ทำไมดูไม่ค่อยโล่งเลย ดูเครียดๆดูตึงๆ เครียดเรื่องอะไรเอ่ย เครียดเรื่องเงินเหรอคะ เรื่องค่าใช้จ่ายในครอบครัวหรือเปล่า เงินไม่พอใช้กลัวว่าจะมา support ครอบครัวไม่พอ แฟนก็ต้องใช้เราก็ต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ย มันชักหน้าไม่ถึงหลังหรือเปล่า ธนูช่วงนี้แต่ความสัมพันธ์ก็น่าที่จะยังโออยู่นะ มีเด็กถ้วยเข้ามาเนี่ยค่ะ มี Chariot เข้ามาทางไกล ได้ห่างกันหรือเปล่าคะ ได้เดินทางไปอยู่คนละที่ ได้จากกันไปคนละที่เพราะเรื่องงาน เพราะจะต้องไปทำมาหาเงิน เกิดความเครียดที่จะไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ในบางคู่นะ มี Tower เข้ามานะคะ ความเครียดสะสม มีไพ่พระขออีกหนึ่งใบ มีสามดาบ โอ้โห ยิ่งดูไปยิ่งเครียดไปกันใหญ่เลย ธนูที่มีคู่ต้องดูแลอารมณ์และความคิดของตัวเอง บางทีความเครียดมันทำให้เกิดการทะเลาะกัน บางคู่ถึงขนาดท้าเลิก ท้าให้แบบต่างคนต่างอยู่ไปเลยอะไรเงี้ยไม่เอานะคะ <laughs> อย่าพูดแบบนั้นไม่ดีไม่ดีเนาะ เพราะว่าความเครียดมันจะส่งผลอ่ะ มันทำให้คุณตะบะแตก ทำให้คุณแบบปรี๊ดแตก อาจจะมีคำพูดที่ทำร้ายน้ำใจกันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ต้องระวังให้ดีๆ ในช่วงพฤศจิกายนนี้นะคะ โอเคเนาะ ประมาณนี้สำหรับคนมีคู่ ถ้าหากคู่ไหนที่โอเคอยู่แล้ว ความรักดีอยู่แล้ว หวานชื่นอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่ใจกับคำทำนายนี้นะคะ แต่ถ้าคู่ไหนที่ดูแบบเออดูมันมีกลิ่นกลิ่นที่จะเป็นแบบนี้ก็ให้ระมัดระวังให้มากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูไพ่สรุปกันบ้าง ไพ่หกเหรียญ ไพ่การเงินนะคะ ไพ่เก้าเหรียญ ก็ไพ่การเงินอีก แล้วก็ไพ่ไม้ คุณจะได้งานทำหรือใครที่ทำงานอยู่แล้วก็จะมีงานอะไรบางอย่างเพิ่มเข้ามาทำให้คุณสามารถได้รับทรัพย์เพิ่ม มีคนช่วยเหลือจุนเจือ ถึงคราวอัตคัดยังไงก็จะมีทางออกมีทางแก้ แก้ปัญหาได้ทันเวลาพอดี บางท่านมีเกณฑ์ได้รับเงินช่วยเหลือเงินเยียวยาเงินอุดหนุนอะไรบางอย่าง แล้วก็บางคนอาจจะมีคนหางานมาให้ จะมีงานเข้ามาให้ทำแล้วทำให้ได้เงิน แต่การเงินคุณก็ต้องระวังด้วยค่าใช้จ่ายมันเยอะนะคะไพ่สรุปเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะคะ พบช่องทางทำมาหากิน มีเงินกิน มีเงินใช้ มีเงินหมุนเวียน ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้อยู่ในช่วงพฤศจิกายนนี้นะคะ โอเค เป็นการดูแบบคร่าวๆนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้าหากว่าไม่ถูกใจยังไงผู้อ่านขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกัน เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ